ในช่วงตอนเย็นเขาก็จะปิดน้ำ แล้วก็จะมีชาวบ้านนะครับที่มาหาอยู่หากินเอาปลาไปทำปลาร้านะครับผมนี่ เอาไปทำปลาร้าแล้วก็ เอาไปเฮ็ดอย่างอื่นได้อยู่บ่
เออก็ไปมกไปอุไปมก
อ๋อไปหมก
อืม
ทำอย่างอื่นก็คือไปหมกนะครับ นอกจากทำปลาร้าแล้วก็ไปหมกไปแกงใส่ผักอีตู่ โอ้มันหมานยามแรงนะครับผมนี่ อันนี้คือตึกประมาณจักชั่วโมงแล้วได้เครื่องกระต่ายนี่
<laughs> มาบ่ายสามแล้ว
โอ้มาบ่ายสามโอ้บ่ายสามได้ขนาดนี้นะครับ บาทละประมาณสิบกว่าตัวนะครับผม ยอได้ครั้งละสิบกว่าตัว เฮิงไปเลยจากงันเอาขึ้นเธอหนึ่งอันนี้
เอากะอันมันเข้าละเห็นมันดองมันเข้าพอดีเลย
อ๋อเห็นมันดองเข้าแล้วได้เลยเนาะ
เออบามันดองนี่แหละนี่นี่ยุบยุบยุบนี่นะค่อยไปย่อหลาย
อืม
มันเข้าหลายๆเมื่อคืนน่ะมันได้
มาตึกคู่มือบ่
ค่อยก็มาจอบน้ำนา
อ๋อจอบน้ำหน้าแล้วเห็นป่า
อืม เออค่อยเอาสลุงมานำนี่ละ
เนาะโอ้ได้หลายแท้เนาะได้ป่าเพลอแน่นอกจากปลาซิวอันนี้นะ
<laughs> ปลาซิวปลามีแต่ปลาซิว
อ๋อมีแต่ปลาซิว
อืม ปลาเข่งกับปลาร้าปลาขาวกับปลาร้าบ่อยากเข้าสะดุ้งมันเจ็บมันไปเจ็บปลาขาว
ก็บ่เอาโมแบตมาไตแล้วบ่ได้หลายปานนี้
หมอเบ็ดเอามาอยู่
อ๋อโมแบตเอามาอยู่แต่ละไตบ่
ค่อยพัด ค่อยพัดไปอยู่นี่ได้ค่อยอยู่บ้านนทองมังได้
ปาดบ้านนาทองหมางมาไก่แท้
เอาข้อยการคนบ้านนโทนเนาะนาอยู่นี่อืม
อ๋อคนบ้านนาโทน
คนบ้านนโทนแต่หัวมันทองมัง
อ๋อไปเอาโพตะพุนกับมาหายมาหน้าแต่พี่
มาให้มานะ
มาเฮ็ดอยู่ให้กินพร้อม
อืมมาหาหาน้ำเข้าหน้าเนาะ
อันนี้ประมาณจักโลนี่ในกระตานี่
จักแล้วบางสอง <laughs> ฮอดอยู่
สองโล
สองโลนี่นะ
เอาไปโฮมเดี๋ยวบ่เวลาเฮ็ดปลาแดะนะ
อืม คั้นเอาขี้มันออกแล้วก็ ใส่เกลือล่ะ
อ๋อ ขายอยู่บ่อันปลาแดะนี่ก็ได้
ไม่ได้ขายเอาไว้กิน
อ๋อปลาแดะก็เอาไว้กิน
มันบ่ได้แม่สิได้หลายเนาะ ยับขึ้นเด้อเด้อ เดี๋ยวขายกันเด้อ
อันนี้ก็คือจะย้ายไป เอ่อเรื่อยๆนะครับตรงจุดไหน ไม่ใช่จุดไหนนะครับก็คือมีทุกจุด ลงไปเลยละ
เจ้าอันเจ้าสองหยางของเจ้านะ
ช่องพรานหมีหนีเข้าป่า
เอ้ยเจ้านะลูกอันนั้นบ่
ดูไผ่
ทานมี
อ้าว
ลูกอันนั้นลูกเอ้ยใบ
อ้าวคือหุ่นจัก
ค่อยรู้จักแม่จะอยู่ถ้ามาดำนาน้ำเดียวถามเดียวอยู่
เอา
ลูกค่อยก็ไปน้ำบังแหละบังหยังวะบังกล้องเพิ่นว่า
เออ
พานหมีพานหยังค่อยเราเอาค่อยเข้าเบิ่งอยู่ค่อยบ่เห็น
อืม เฮาก็ไปน้ำบังอันนี้ละบ่ได้ไปแนวอื่นดอกไปแนวนี้ละ
เออ เออ ใครอยู่ดอกนี่ก็บังซา
เออ บางเทื่อการ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามันลงหลายๆก่อนจังสิย่อให้ท่าย
ถืออัน ถือสะดุ้งไปบางเทื่อก็ได้สวิงแหละ
อืม
ไปกับไปตึกน้ำเขาพร้อม
อืมอืม
เพื่อเมื่อแต่ละเทื่อก็ค้ำ
อืม
เมื่อเทินนะไปทั่วที่ทั่วแดนนี่ล่ะถ่ายไปเมื่อ
ช่อง YouTube บ่
เออทาง YouTube
ได้เงินได้คำอยู่บ่ได้แล้วบ่
ได้แล้วได้
อ่าน
ทาง YouTube ทาง Facebook
เออเออ
มีสองช่องก็คือสองพันหมีหนีเข้าป่าทั้งสอง
เออเดี๋ยวจะเข้าไปติดตามดอก
อืม
ผ่านหยังก็ ผ่านนี้
พานหมีหนีเข้าป่าถ่ายทุกอย่าง
ผ่านหนี
อืม
ผ่านหนีบ่หรือผ่านหนี
พานหมีซื่อๆนี่พานขึ้นภูนี่พอรออนพานเออ
ผ่านหนีเออผ่านหนีนี่ มีหยังก็ผ่านหนี
พานหมีหนีเข้าป่า
เออเออเออ
หนีเข้าป่าซื่อๆ
เพิ่นว่าอยู่ผ่านหนีบ่ผ่านมีสร้างเพิ่นว่านะ
อืมพานหมีไปหารับจงรับจ้าง
อ่า จังว่า
แม่เฮาก็ได้เฮาก็ไปน้ำก้องนี่ล่ะนี่
อืม เราก็ไปดำน้ำมื้อนั้นน่ะไปดำน้ำเดียวแล้วกูจักเดียวแต่ยังสาวพุ่นล่ะจักคนไอ้ผลนั่นน่ะ
อืม <laughs> อืมอืม
คนมาเล่นน้ำเนาะเขาไอ้ผลเนาะ
อืม
แต่ข้าวยังสาวนะเขา ไอ้ผลเขาเบ้า โอ้ยหลายอยู่เลยเนาะสองสีเนาะ
อืม แม่นนั่นแหล้ว
เขาเบ้า เขาทิมว่าเทินรุ่นนะเขาไปเล่นมา
อืม
มันเข้าหลายๆก็ไป
อ๋ออันมันนั่นถ้าคำมันเข้าหลายหลายมันสิดองอ้อแม่นบ่
เข้าอะไรนี่ลูก เออ
โอ้คักเนาะผู้
น่ะ
บาดโอ้ยนอนแป๊บเดียวก็ เต็มสะดุ้งเลย
มันบ่ได้ถึกแต่ก้าวนะมันหักก็มาถึกนี่มัน
อ๋อ
มันหอมขึ้นมาเลยได้สาไหลตะปู ไหลแต่น้ำตกตะพุ่นได้ตะปู
โอ้ อืม นี่เนาะมันก็สิติดอ๋อ
อืม มันก็
อันนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้จะคือบ่อ้อซะหรือว่าสิเอาอ้อเองหรืออันสะเหล่าสะเหล่ามันก็สิอ้อเองมันบ่
มันก็ออกมันก็สะเหล่า
อ๋อ
มันหันออกกระจ้าพุ่นละ
บ่ามือมาหรือว่ามาเฉพาะอยู่มื้อหน้าก็จังมา
ข่อยบ่ได้มาดูแล้วข่อยเฮ็ดงานอยู่ได้มีงานข่อยอยู่ได้ ข่อยก็มีงานประจำข่อยอยู่ได้
อ๋อ โอ้มีงานประจำอื
<laughs> เดี๋ยวนี้นะมีงานงานในบ้านนั่นล่ะ
ม เออ
เขาก็เฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังละมื้อนี้ล่ะเฮ็ดแล้วแล้วนะ
อ๋อเฮ็ดแล้วแล้วก็มา
เฮ็ดแล้วบ่ายๆแล้วค่ะมา
อื
มาจอบนานะครับเขาเปิดน้ำนี่แหละเขาเปิดน้ำละ
ม อืม
มันเห็นปลาซิวเนาะ
อืม
ก็เลยมา คนมักตึกป่าว่าง่ายเลยคนนะ
โอ้มักตึกป่า
เออ
เวลาน้ำขึ้นนี่ก็ไปตึกป่าน้ำเขาบ่อื
เออตึกป่าสะดุ้งใหญ่กะตึก
ม
คาดว่าพื้นนั้นตึกป่าน่ะยืนได้เบิดมืออย่างว่าเฮ็ดเวียกบ่ได้
โอ้ <laughs> ตึกป่าอยู่ในมืดมือ
ตึกป่าน่ะตื่นยืนเบิดมือก็ได้อย่างว่าอยู่
อืม เคยได้หลายจากเธออันแบบหมายถึงว่าได้กิโลอะนะไปแต่ละเธอนี่
อันใด
ป่านี่
ปลาใหญ่
เออทั้งป่าใหญ่ป่าน้อยนี่ได้เธอละจักโล
เมื่อวานนี้เสียดายอยู่กระตาน
อ๋อวันนี้ได้เต็มกระตา
มื้อซื่อน่ะเนาะมื้อซื่อนั้นได้อยู่
ตึกจักชั่วโมงจังได้เต็มกระตาหรือว่าเป็นบางมื้อ
ก็มาบ่ายสองบ่ายสามแล้วค่อยมามื้อนั้นนะ
อ๋อ
กำไรนี่เนาะน้ำมันขึ้นมา
เออ
ป่านั้นนะ
อ๋อ
ป่ามันขึ้นมาแต่ให้นาได้นี่นะ
อ๋อปลาขึ้นมาแต่ไหนา
อืมพอน้ำลงนาแล้วมันขึ้นนะนะ
อืม อันนี้คือไหลไปจนสุดอันคลองพุ่นเลยบ่จังซี่อันเซา
ขึ้นนี่แล้วเขาก็หย่าแล้ว
อืม
ชุดนี้แล้วเขาก็หย่าแล้ว มันเข้ามันก็ยุบยุบ
ตีกลองปานวันศิลป์เนาะ
ตีกองเลย
อืม
อันนั้นทั้งโป้งคนโหงอันนี้นะ
อืม
ทั้งโป้ง ข้อยก็เป็นอาเบ้าเจน
อืม
ติดจะตายก็ไม่ถือก็มาถือนี่ละแต่ก็ได้หลายก็นี่เขามาถือมันแบบนี้ถูก
อืม ถืออยู่ดอกไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปมันก็ เพื่อไปจนสุด
แล้วมันหลังลงนี่
มื้อก่อนมื้อนึงก็เห็นเขามาอั่นหว่านแหเอาแต่เทิงก็หว่านแหคือเดียวได้
อืม
อืม
ให้เพื่อนข้อยก็หวานให้หามื้อนี้เจ้าคนใดหรือบ่แล้ว
อืมมาหว่านในคลองนี่บ่นี่
หวานคงปลาเค็งกับปลาขาวน้อย
อ๋อ
หมดเวลา
โอ้ยมันพละเมิดง่ายเด้อพู เว้าแต่เมิดหั้นยังได้เลยเลย
สุดของของกันหมด
อืม